สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องรู้ยังครับ หลายคนนะครับเคยเห็นอาหารเสริมเพิ่มความสูง เช่นแคลเซียม ผงคอลลาเจน วิตามินดี แล้วสงสัยว่าตอนโตแล้วกินได้ผลจริงหรือ วันนี้นะครับ เราจะเจาะลึกว่าอาหารเสริมเหล่านี้ช่วยเพิ่มความสูงได้อย่างไร โดยอธิบายกลไกกระดูกและข้อมูลทางการแพทย์อ้างอิงครับ และพร้อมข้อควรระวังด้วยนะครับ ไปฟังกันเลยครับ แคลเซียมเป็นแร่ธาตุหลักของกระดูก กินเพื่อเสริมความหนาแน่นกระดูก วิตามินดี ช่วยดูดซึมแคลเซียม เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง คอลลาเจน โปรตีนโครงสร้างส่วนหนึ่งของกระดูกและเนื้อเยื่อครับ และมันยังมีวิตามินอื่นๆ และก็สมุนไพรนะครับ บางยี่ห้อเนี่ยใส่วิตามิน เอ ทองพันชั่ง แล้วอ้างว่าช่วยฮอร์โมนเติบโตครับ ความสูงนะครับ เกิดจากกระดูกยาวของแขนขาหดตัว ณ แผ่นกระดูกอ่อน ปกติจนถึงวัยเจริญพันธุ์ กระดูกยังสามารถต่อยาวได้เรื่อยๆ แต่เมื่อโตเต็มที่ กลไกนี้จะหยุดทันทีครับ ดังนั้นถ้ากระดูกปิดแล้ว การเพิ่มความสูงด้วยวิธีใดๆ ก็เป็นไปไม่ได้ครับ แม้เราจะกินอาหารเสริมก็ไม่สามารถไปยืดให้กระดูกยาวขึ้นได้อีกครับ แม้ตัวสมุนไพรหรือแคลเซียมจะช่วยในวัยเจริญเติบโต แต่เมื่อโตแล้ว การกินแคลเซียมหรือคอลลาเจน ไม่ช่วยเพิ่มความสูงโดยตรงครับ ส่วนใหญ่นะครับจะช่วยเสริมสุขภาพกระดูก เช่น งานวิจัยพบว่าการเสริมแคลเซียมในเด็กชายอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปี มันจะช่วยเพิ่มความสูงได้เล็กน้อยครับ เพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ด มิลลิเมตรครับ แต่สังเกตว่านะครับ การวิจัยนี้ยังเป็นวัยรุ่นที่ยังไม่ปิดแผ่นกระดูกนะครับ โอกาสในการเจริญเติบโตของกระดูกยังมีอยู่ หลังปิดกระดูกได้แล้ว ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดบอกว่ากินอาหารเสริมแล้วช่วยยืดกระดูกให้ยาวขึ้นได้ครับ ในตัวคอลลาเจนนะครับ มีงานวิจัยในผู้หญิงวัยทอง ที่พบว่าการกินคอลลาเจนเสริมเพิ่มความหนาแน่นกระดูก บี เอ็ม ดี ได้ แต่ไม่ได้ทำให้กระดูกยาวขึ้นหรือเพิ่มความสูงได้ครับ ส่วนตัววิตามินดี แคลเซียม มันจำเป็นสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ที่ขาดครับ เพื่อป้องกันกระดูกบางและโครงสร้างกระดูก แต่ไม่มีงานวิจัยยืนยันนะครับว่าหลังวัยรุ่นกินแล้วเนี่ยจะสูงขึ้นกว่าเดิม จี เอช Boosters หรือตัวยาอื่นในอาหารเสริมหลายยี่ห้อนะครับ โฆษณากระตุ้นฮอร์โมนเจริญเติบโต เอช จี เอช แต่มาโยคลินิกชี้ว่าไม่มีงานวิจัยชี้ชัดว่าช่วยได้จริง และอาจไม่ปลอดภัยครับ เรามาดูข้อมูลจากหน่วยงานและงานวิจัยนะครับ กองทุนโภชนาการเด็ก ดับเบิลยู เอช โอ แม้เน้นให้เด็กได้สารอาหารครบ แคลเซียม วิตามินดี เพื่อให้โตตามศักยภาพ แต่มันไม่ได้ส่งเสริมอาหารเสริมพิเศษแบบได้ผลชัดเจนในการเพิ่มความสูงนะครับ สถาบันเวชศาสตร์การกีฬา สมาคมโภชนาการ แนะนำโภชนาการที่สมดุลในวัยเจริญเติบโต แต่ย้ำนะครับว่าอาหารเสริมไม่ใช่ทางลัดเพิ่มความสูงครับ นอกจากงาน J-Trim Endocrine Metab สองพันห้า ที่กล่าวถึงแคลเซียมเพิ่มความสูงในวัยรุ่น ยังมีงานวิจัยอื่นที่คล้ายกัน แสดงให้เห็นว่าประโยชน์ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเพิ่มมวลกระดูกหรือสุขภาพกระดูก ไม่ใช่เพิ่มความสูงโดยตรง งานวิจัยจาก Gambian Boys แสดงว่าในบางกรณีให้แคลเซียมตอนก่อนวัยรุ่นเร่งให้เจริญเติบโตเร็วขึ้น แต่ส่งผลให้หยุดสูงเร็วกว่า และสุดท้ายอาจได้ความสูงน้อยลงครับ แสดงว่าแม้แคลเซียมมีผลต่อการเจริญเติบโต แต่ไม่ง่ายต่อการคาดเดาว่าท้ายที่สุดจะสูงขึ้นเท่าไหร่ครับ เรามาดูข้อควรระวังในการใช้นะครับ ปฏิบัติตามคำแนะนำปริมาณที่ปลอดภัย เช่น วิตามินดีไม่เกิน สี่พัน ไอ ยู ต่อวัน ตามมาโยคลินิกครับ หลีกเลี่ยงการกินเกินพอดีครับ หากกินเกินจำเป็น โดยเฉพาะวิตามินที่ละลายในไขมัน A D E K อาจเกิดพิษ เช่น วิตามินดีเกิน ทำให้แคลเซียมสูงในเลือด มีอาการคลื่นไส้ ปวดกระดูก ไตวายได้ครับ อาหารเสริมบางตัวไม่ได้มาตรฐาน ควรตรวจสอบฉลาก อย่าไว้ใจคำโฆษณามากเกินไปครับ เพราะไม่ผ่านการควบคุมเหมือนยา หากคิดจะเสริมสารอาหาร ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนครับ โดยเฉพาะเด็กหรือสตรีมีครรภ์ เพื่อดูว่าจำเป็นจริงหรือไม่ครับ บางคนนะครับ อาจแพ้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางอย่าง หรือมีปัญหาเกี่ยวกับไตและการดูดซึม ทำให้ไม่ควรกินเกินครับ สำหรับอาหารเสริม จี เอช Booster หรือฮอร์โมนต่างๆ ให้ระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะอาจจะมีสารต้องห้ามและเสี่ยงความผิดกฎหมายครับ สรุปแล้วนะครับ อาหารเสริมต่างๆ เช่น แคลเซียม คอลลาเจน วิตามินดี ช่วยในด้านสุขภาพกระดูกได้ในระดับหนึ่งครับ แต่มันยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดครับว่าหลังโตเป็นวัยรุ่น หรือปิดแผ่นกระดูกไปแล้ว ยังช่วยเพิ่มความสูงได้จริง หากอยากสูง การดูแลโภชนาการที่สมดุล กินโปรตีน แคลเซียม วิตามิน และออกกำลังกายสม่ำเสมอ ในช่วงวัยรุ่น เป็นวิธีที่ได้ผลกว่าครับ ถ้าสงสัยว่ามีปัญหาสุขภาพหรือโภชนาการ ควรพบแพทย์มากกว่าซื้ออาหารเสริมประเภทเพิ่มสูงครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ